เราล้มมาแล้ว ถูกไหม
แต่คันหน้าที่ผมเห็นว่ามันถอดนะแต่มันไม่มีรอยนะผมก็ดูไม่มีรอย
รอยเขาวางข้างขวามาเนี่ยเห็นแต่รอยล้มมาตรงนั้นน่ะ เห็นแต่เส้นดำๆมาน่ะ
อืม
เนี่ยรถมาหยุดอยู่ตรงเนี้ย
มันไม่ใส่หมวกกันน็อกเหรอวะ
ไม่น่าจะใส่นะไม่เห็นมี
เอออาจจะน็อกหัวน็อกมา
ไม่รู้
เออมันไม่ได้ใส่หมวกนะเนี่ย
เมาด้วยเหรอมั้ง รู้เป็นยังไงนะ
พี่อย่าเพิ่งไปย้ายนะไม่รู้ตรงไหน
โอ้ยังหายใจอยู่ยังหายใจอยู่ ยังหายใจ เลี้ยวเลยครับเลี้ยวเลยยาวเลยครับ
เลี้ยวเลยพี่เลี้ยวได้เลยเลี้ยวได้เลยครับ
เฮ้ยมูลนิธิมา
ช้ามูลที่แจ้งไปแล้วก็ไม่มาง่ายหรอกแต่พอได้มา
กับมอไซค์
2-3 คัน
ไม่รู้ว่าลงเองหรืออะไรมาก็เห็นนอนแล้ว
พี่โดน1669ครับ
ครับ โทรไปแล้วแจ้งไปแล้วแต่ไม่มาง่ายหรอกแต่ถ้าได้มาคอยดูเถอะแห่มาเลยล่ะ
จริงมันต้องมี ก็เห็นไอ้เด็กมอไซค์อยู่
ครับ
คน
ที่ผมมาไม่มี
ครับเนี่ยมาก็เจออุบัติเหตุอยู่กลางทางเลยครับ หลังจากโทรแจ้งก็ถ่ายวิดีโอไว้นี่ครับ โทรแจ้ง116 1669ไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มาเลย
ไม่จอดซะหน่อยวะ
ที่จับไม่
ครับ
จอดวิทยุหน่อยก็ได้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยเห็นล้มอยู่คันเดียว
เห็นคนยืนเยอะๆยิ้มเริ่มเกตแล้วว่า
รถก็มาไว้ด้วย
โทรศัพท์ก็โดนตำรวจ
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลย
ตรงนี้เรียกอะไรพี่ตรงนี้เรียกอะไร
ตรงนี้
ใช่
แพร่กษาหน้าคุณอนันต์เลยครับ หน้าอู่รถคุณอนันต์เลยนะ ครับแค่นี้แหละครับ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรมาเห็นก็นอนอยู่เงี้ย